สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเช่นเคยนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางดาวโจนส์คืนวันพุธที่ 3 มีนาคมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูของคืนวันอังคารที่ 2 นะว่าผลดาวโจนส์ปิดอะไรนะคะ ผลดาวโจนส์ปิด ลบนะคะ 15299 15299 นี่เลยค่ะ5225 พี่น้องเน้นให้ด้วยว่า 2 เน้น 2 เลยเมื่อวานเน้น 2 ฟัน 2 เลยนะคะ นี่ และที่สำคัญนี่ค่ะ เข้า 3 ตัวโต๊ดนะคะ 3 ตัวโต๊ด 152 125 นี่นะคะ นี่ นะ 3 ตัวโต๊ดนะคะ แล้วก็ 2 ตัวนะ ปังๆเลยนะคะ วันอังคารเฮงๆปังๆเลยเอาคืนเลยนะคะ ที่สำหรับ แต่ว่า 99 ไม่ได้จับให้นะคะ จับให้ 88 พี่น้องไปเน้นหน้าบวกนะคะไปเน้นหน้าบวกแต่ว่ามันปิดลบนะเมื่อวานของคืนวันอังคารนะคะ แต่ก็ไม่เลวเลยนะคะ ปังเลยนะคะ 125 ออก 152 โต๊ดนะ ถ้า นี่ค่ะ 25 เน้นๆเลยว่ามา 2 ก็มา 2 จริงๆด้วยนะคะ 2552 นะ ทีนี้ก็มาดูของคืนวันพุธกันเลยค่ะ คืนวันพุธ คืนวันพุธนะคะ พี่น้องจับคู่ให้มี 50 80 09 61 97 78 47 42 43 45 68 แล้วก็ 85 นะ 3 ตัว 250 278 047 086 124 185 นะคะ 6 คู่ 3 ตัวนี่จัดทุกตัวเลยนะคะ จับทุกตัวเลย เพราะว่ามีแค่ 6 ชุดเองนะคะ ส่วนตัวเน้น นะ ตัวเน้นก็จะเป็น 50 09 นะคะ 50 09 แล้วก็ 47 นะ 42 58 85 นะคะ และก็ 78 นะสำหรับตัวเน้นนะคะสำหรับตัวเน้น 50 09 78 47 42 85 นะคะสำหรับตัวเน้นเนาะ1 2 3 4 5 6 นะ 6 แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะที่พี่น้องคิดว่า นี่ก็จะเป็น วันนี้น่าจะมา5นะคะ5กับ7นะวันนี้น่าจะมา5กับ7นะคะที่เน้นหน่อยนะ5กับ7ก็จะมี50 58 85 78 47นะ คิดว่าวันนี้หลักน่าจะมา5นะคะ58 85 50 05 78 87 47 74นะคะ และก็อีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น61นี่ค่ะ61ที่พี่น้องชอบส่วน3ตัวจัดไปหมดทุกตัวเลยนะ นี่3ตัวหลักร้อยหลักร้อยพี่น้องว่า หลักร้อยน่าจะมา0นะคะ0กับ2 0 2 1เนี่ยค่ะ3หลักนี้ค่ะ0 2 1น่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับหลักร้อยนะสำหรับหลักร้อยถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้หลักร้อยก็ลองเอา1ไปใส่ตัวอื่นดูนะอาจจะเป็น1 4 5นะคะ2อะไรอ่ะ2 4 7นะ2 4 7 2 6 8อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้นะ แต่เมื่อวานนี้ก็จับไม่พลาดนะนี่152นะ125นะคะจับหมดเลยนะสำหรับ ชุด3ตัวนะคะจับให้แค่6ชุดนะ นี่เป็นไงคะใครที่ตามก็สามารถ บอกพูดคุยกันได้นะพี่น้องจะได้ดีใจด้วยนะคะถ้าไม่เล่นไม่ตามก็ไม่เป็นไรค่ะดูเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะพูดคุย คอมเมนต์ตำหนิติชมกันได้นะคะ ผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยแล้วก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขด้วยนะ สำหรับ ดาวโจนส์คืนนี้ก็ตี 4ลุ้นกันอีกเช่นเคยนะคะตี 4 5 นาที ลุ้นกันทุกวันเลยค่ะสนุกเมื่อวานนี้โอ้ ลุ้นจริงๆเลยค่ะช่วงตี 4พี่น้องก็ลุ้นอุ้ย ตอนแรกมันก็ดีดมาอะไรนะก่อน04อะไรอะ47ค่ะ47นะเมื่อวานนี้มันดีดออกมา47 47มันคู่กับอะไรนี่แหละพี่น้องก็ลืม เดี๋ยวนะ47มันคู่รู้สึกจะบนล่างนะถ้ามันออก47เมื่อวานนี้นะคะ47 47คู่0 4 47 4796เหรอเมื่อวานมันคู่อะไรจำไม่ได้ค่ะไม่แน่ใจแต่จำได้ว่ามัน47นี่แหละคู่บนคู่ล่างเลยเมื่อวานถ้ามันมา47นะ ทีนี้มันก็มาดีด เป็นตัวนี้โอ้ยดียิ่งดีใจขึ้นไปใหญ่นะคะว่า ดีกว่าให้มันเข้า3ตัวด้วยอะไรเงี้ย15299นะคะถึงจะไม่ได้2ตัวล่างแต่ก็ได้2ตัวบนแล้วก็ได้โต๊ดนะคะหรือถ้าใครเล่น6ประตูก็ตรงๆเลยนะหรือไม่ก็กลับแบบ152 125อย่างเงี้ย086 068อย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วก็เน้นไป นะ278 287อย่างเงี้ยเราก็กลับไปนะคะคือหลักร้อยยืนคือตัวเดิมแต่ว่า2ตัวก็แค่กลับกันแค่นั้นเองก็ได้นะคะถ้าใครชอบเล่นแบบนั้นก็ลองดูนะคะ1 4 1 2 4ก็เป็น142ด้วย185แล้วก็158ด้วยนะคะเนี่ยแบบนี้ก็ได้พี่น้องก็ชอบเล่นแบบนี้นะคะชอบลุ้นกันนะคะตี 4 5 นาทีอีกเช่นเคยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆอย่าลืมนะคะหวยลาวพัฒนาพรุ่งนี้มีหวยลาวพัฒนาพี่น้องลงให้ก่อนแล้วนะสำหรับหวยลาวพัฒนานะงวดที่แล้วก็เฮงๆปังๆเด้งๆบนล่างเลยนะคะ8798นะงวดนี้พี่น้องก็จัดให้เน้นๆอีกนะคะสำหรับคลิปหวยลาวลงไปแล้วนะทีนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะ พี่น้อง ตั้งใจทำทุกคลิปทุกแนวทางออกมาให้ดีที่สุดนะคะเพื่อจะได้ให้พี่น้อง สมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆกันนะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ